วีระคาร์เซอร์วิสครับมาหนึ่งคัน Honda Civic FC นะครับ Civic FC อาการสายพาน CVT ขาดนะครับ ยกมาอีกหนึ่งคัน มากันเรื่อยๆวีระคาร์เซอร์วิสครับ Honda Civic FC นะครับ อาการสายพาน CVT ขาดอ่ะเดี๋ยวจัดการให้งานด่วนงานไว ยกมาแล้ว นี่ครับนี่ยกมาจากไหนครับเนี่ย
มามาจากระยองครับพอดีพอดีผมมาอยู่มีนบุรีแต่กำลังจะไปเที่ยวแต่มันขาดกลางทาง
โอ้ย อ๋อไปขาดที่ระยอง
ครับ
อ๋อได้ได้ครับแต่คือ
พอดีผมเห็นพี่จากใน YouTube อ่ะ
ครับแต่คือบ้านอยู่ในกรุงเทพใช่ไหม
บ้านอยู่เนี่ยหทัยราษฎร์เนี่ยครับ
อ่าได้ได้ อาการตอนนี้ไม่ขยับแล้ว
ไม่
เข้าเกียร์ไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังแล้ว
ใช่ครับ
Civic FC นะครับอาการสายพาน CVT ขาด อ่ะเดี๋ยวจัดการให้ วีระคาร์เซอร์วิสครับ มากันเรื่อยๆนะครับสำหรับ เกียร์ CVT Honda นะครับ บี อาร์ วี เอช อาร์ วี ซี อาร์ วี นะครับ Civic Jazz นะครับมาได้นะครับไม่ต้องกลัว งานด่วนงานไวเดี๋ยวเรารีบทำมาเลยอันนี้ยกมาจาก ชลบุรี นะครับ น่าจะไปเที่ยวกันนะฮะไปเที่ยวกันแล้วก็สายพานขาดนะครับ ไปขาดที่ระยองหรือชลบุรีนี่แหละประมาณนี้นะครับ Honda Civic นะครับสายพาน CVT ขาดแล้วนะครับ นมๆ สำหรับรถยนต์นะครับ Honda นะฮะทุกรุ่นทุกปีนะครับทั้ง CVT และ เอ ที เอฟ นะครับมาได้นะครับ กับอาการสายพาน CVT ขาดนะครับยกมาจากระยองนะครับไปเที่ยวกันนะไปเที่ยวกันแล้วกลับไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดึงขึ้นหน่อย อ่าได้ได้ได้
Honda Civic FC นะครับ สายพาน CVT ขาดแล้วนะครับ ลงมาจากระยองนะ บ้านอยู่กรุงเทพอยู่หาดไทยราชเองนะครับ แต่ว่าไปเที่ยวกันนะไปเที่ยวกัน กลับไม่ได้ครับ สายพานขาด เดี๋ยวจัดการให้ครับ ใช้เวลาไม่นานนะงานด่วนงานไว เรียกไมล์เท่าไหร่ละ เรียกไมล์สองแสนสองนะเอ้ยอ่าอ่าสองแสนนะสองแสนเรียกไมล์สองแสน นมนมลองมาดูดิ ก็เข้าเกียร์ดิสตาร์ทเข้าเกียร์ดิ ถอยดิ อ่าเบิ้ลเบิ้ล ได้ไหม
ได้อยู่
เดินหน้าดิ มันคงจะรูดอ่ะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการ แต่พานใกล้ขาดนะครับใกล้ขาด เอาห้อยเลยห้อยเลย เข้าห้อยสี่เลย เข้าห้อยสี่เลย มาไม่ไหวนะสายพานน่าจะใกล้ขาดแล้วนะครับสายพานฉีกเริ่มฉีกขาดนะครับ